สวัสดีครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่ ผมจะมาเปลี่ยน ลานนาฬิกานะครับ เพราะว่า ตัวเก่ามันเดินไม่ได้ครับ เพราะว่ามดมันเข้าข้างในลาน ทำให้ลานเสียหายนะครับทำให้เฟืองข้างในนี่ครับเสียหายนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนตัวนี้ครับ สั่งมา ราคาไม่ถึง100นะครับ ได้2ตัวนะครับ100มีทอนนะครับ นี่ ดีกว่าไปซื้อใหม่นะครับ100 200นะครับ อย่างถูกๆก็100 200นะครับ แบบนี้ กระจกอย่างดีนะครับ ถือว่าสินค้าหนาแน่นครับ เอาเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ วิธีเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ ครับก็มีไขควงตัวเดียวนะครับ ไขควง อันเดียวนะครับ ครับ ก็ เอา น็อตสี่มุมนี้ออกนะครับ ตัวเก่า ลานมันจะติดอยู่กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกวิธี ไม่ยากครับ ตามวิธีผมเลยครับ นะครับ ไขควงแฉกนะครับ ดีกว่าไปซื้อใหม่นะครับ เนี่ยครับ ตัวเก่าครับมันจะอยู่ในนี้ครับ นี่ ตอนเราแกะเราจะแกะง่ายๆนะครับนี่ ครับ อยู่แบบเก่านะครับ ตัวฐานจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวห้อยจะอยู่ด้านบนนะครับนี่ ตัวที่ใส่ฐานอยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ตัวเก่าเราก็ นะครับ น็อตตัวเดียวครับ ที่ยึดกับแกนของนาฬิกานะครับ แค่นี้ครับ นะครับ นะครับน่าจะคนละเบอร์ครับ ว่าตัวนี้เป็นของตัวเก่านะครับเดี๋ยว เอาของตัวมากับ นาฬิกาดีกว่าครับผมน่าจะ ใส่ได้นะครับ ครับ ตัวเก่าก็มีแค่แกนตัวเดียวนะครับอยู่ที่ยึดกับ ตัวนี้ครับตัวนาฬิกานะครับ นี่ครับ พอขันตัวนี้ให้มันแน่นนะครับ แล้วก็มาใส่ นะครับ ตัวนี้ครับตัวเข็มชั่วโมงนะครับ เข็มนาฬิกานะครับเข็มชั่วโมง ครับ ใส่ ไว้ตรงเที่ยงเลยก็ดีครับ มันจะไม่ ได้ตั้งยากนะครับใส่เที่ยงให้หมดนะครับ นะครับ เข็มวินาทีนะครับตัวนี้ เราก็สามารถใส่ได้เลยครับเข็มวินาทีนะครับ นี่ครับ นะครับเราก็มันหมุนดูครับ ว่ามันติดกันหรือเปล่าครับ นี่ หมุนกอดรอบนึงนะครับ ถ้าไม่ติดกันก็ สามารถประกอบเข้าเลยนะครับนี่ไม่ติดนะครับ ตอนนี้ประมาณ บ่าย 3จะบ่าย 4 โมงนะครับ เนี่ยครับ นี่ ครับก็ ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ไม่ยากนะครับ เราก็คว่ำนาฬิกาลงนะครับ มีน็อตแค่5ตัวเองนะครับ ตัวยึด กับลานนะครับ แล้วก็ตัวยึดกระจกนะครับ ขันเข้าไปเหมือนเดิมครับ ให้มันแน่นนะครับ ใช้ไขควงตัวเดียวก็สามารถทำได้ครับ คลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะครับ ครับ มาใส่ถ่านดูเลย ครับ แน่นมากครับถ่าน นี่ นะครับ เดินแบบเงียบนะครับ แบบนี้ครับ ไม่แตกแตกแตกนะครับ นาฬิกาตัวนี้ ลานเงียบนะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียงครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เราก็ตั้งนาฬิกาให้ตรงเป็นอันใช้ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืม ตะกร้าด้านล่างนะครับ หรือหน้าโปรไฟล์ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ